เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของแผนในการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกปี 2566 นะครับจะเน้นการปรับสมดุลระหว่างอุปสงค์กับอุปทาน แนวคิดจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณวีรศักดิ์บุญเชิญนะครับผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM และก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเป็นผู้ประกอบการนะครับซึ่งจะต้องผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้ผลิตสินค้าเพื่อการจำหน่ายก็ได้นะครับโดยสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะมีวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทมีระยะเวลาการชำระคืนนาน8ปีนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB นะครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้เริ่มเป็นผู้ประกอบการที่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพมาแล้วจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้ผลิตสินค้าเพื่อการจำหน่ายก็ได้นะครับโดยวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทระยะเวลาการชำระคืนนาน8ปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับมีวงเงินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าธนาคารออมสินได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมเฟส 2นะครับโดยมีมูลค่าของโครงการ 3,000 ล้านบาท เปิดให้ยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ สำหรับสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมเฟส 2 นี้ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมแล้วก็ supply chain ของโรงแรมตลอดจนร้านอาหารและก็ผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์หรือมีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซมสถานประกอบกิจการ นำไปใช้ในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์หรือจะนำไปลงทุนในทรัพย์สินถาวรหรือว่านำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการก็ได้นะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้แต่ว่าจะต้องเป็น นิติบุคคลที่มีบุคคลสัญชาติไทยเนี่ยถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่า50%ของทุนจดทะเบียนนะครับ วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน5ล้านบาทมีระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีนะครับสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงินหรือว่าจะเลือกใช้ทั้งหลักทรัพย์และให้บสย.หรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมร่วมค้ำประกันด้วยก็ได้นะครับอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ครับปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีปีที่2จะเป็น MLR ต่อปีนะครับแล้วก็ MLR บวก 1.00 ต่อปีตามประเภทของหลักประกันนะครับแล้วก็มีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระ เงินต้นนาน2ปีด้วยกันสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ GSB SME Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 022998899 นะครับ 022998899 หรือจะเป็น GSB Contact Center ครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับเลข4ตัว 1115 หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับ GSB Society ธนาคารออมสินไม่มีนโยบายที่จะเชิญชวนให้ยื่นขอสินเชื่อผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าลิงก์ส่งทาง SMS แต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เตือนมาด้วย การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับได้เปิดตัว Line Official Account One Click Pat Connect นะครับเพื่อเป็นช่องทางในการให้บริการข้อมูลข่าวสารกับผู้ใช้บริการและก็ประชาชนทั่วไป ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการต่างๆและสามารถติดต่อสื่อสารกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้อย่างสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็คข้อมูลของตู้สินค้าตารางเดินเรือและก็ประมาณการค่าภาระและข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ในท้องทะเลของการท่าเรือได้นะครับแล้วก็ข้อมูลประชาสัมพันธ์อื่นๆด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายชลัดรัตนบุญนิธิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้ร่วมเสวนาในหัวข้อของขวัญเพื่อ SME ปี 2566 นะครับเพื่อยกระดับ SME สู่ความยั่งยืน ในงานเปิดกล่องของขวัญเพื่อ SME ปี 2566 สัญจร ซึ่งจัดโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ภายในงาน Exim Bank ร่วมให้ความรู้ด้านการส่งออกพร้อมกับนำเสนอมาตรการและเครื่องมือทางการเงินให้กับผู้ประกอบการตามแนวทางเติมความรู้เติมโอกาสแล้วก็เติมเงินทุนเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพและยกระดับธุรกิจการค้าและการลงทุนของ SME ไทยไปสู่ตลาดโลกท่ามกลางทิศทางเศรษฐกิจของโลกในปี 2566 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงทำมาหากินครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันเรื่องของแผนบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกในปี 2566 นะครับพูดคุยกับคุณวีรศักดิ์บุญเชิญผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับตอนนี้เริ่มส่งทุเรียนไปจีนแล้วใช่ไหมครับภาคตะวันออกเห็นขึ้นขบวนรถไฟไปแล้วนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับประมาณสัก หลายสัปดาห์มาแล้วครับที่เริ่มส่งใช่ครับ
ราชสัปดาห์ ครับแล้วปีนี้เรามีแผนยังไงครับผลไม้ภาคตะวันออกเนี่ยคุณวีรศักดิ์ครับ
อย่างนี้ครับเราต้องดูเรื่องของปริมาณของผลผลิตก่อน
ครับ
ในภาคตะวันออกนี่มี พืชที่เป็นไม้ผลที่สำคัญนี่4ตัวทุเรียนมังคุดเงาะและก็ลองกองนะครับอยู่ใน 3จังหวัด
ครับ โอ้โห
จันทบุรีระยองนะครับ
สุดยอดทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ละอย่างเนี่ย
ใช่นะครับ ในผลผลิตโดยรวมเนี่ย ไม้ผลทั้งหมดทั้ง4ตัวเนี่ยแนวโน้มผลผลิตนี่
ครับ
ไม่ได้มากไปกว่าปีที่แล้วนะครับ
เอ๊ะประธานโทษคุณวีรศักดิ์ผมถามเป็นความรู้นิดนึงเราสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ใช่ไหมฮะว่าจะออกมาประมาณเท่าไหร่ได้
ค่อนข้างที่จะน้อย เรามีข้อมูลที่มีการพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานว่าจะคาดการณ์ว่าจะออกเท่าไหร่
ครับครับครับ อ๋อครับ
ช่วงไหนออกเท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับ
ฮะ
ได้อยู่นะครับ
พอได้อยู่นะฮะเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ครับผม ใช่ครับ ในผลผลิตพวกนี้นะครับอย่างผมไล่เป็นรายตัวไปที่กำลังฮิตตอนนี้ก็คือเรื่องทุเรียน
ครับ
ปีนี้เนี่ยผลผลิต ในภาพเนี่ยจะมากมากมากกว่าปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก50,000
อืม
ตันประมาณ50,000 ตันที่มากกว่านะครับ ผลผลิตพวกนี้นะครับ การออกในแต่ละช่วงเนี่ยปีนี้ เฉพาะทุเรียนนี่จะค่อนข้างจะกระจายตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ได้ออกเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งเนื่องจากว่าช่วงอากาศที่กระทบจากอากาศหนาวและเรื่องลมพายุเป็นบางช่วงนะครับทำให้ทุเรียนเนี่ยมีความกระจายตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับ
อืม
อันนี้เป็นหลักๆนะครับสำหรับของทุเรียนนะครับในส่วนของมังคุดก็เหมือนกันเลยครับมังคุดก็ปริมาณน้อยกว่าและกระจายตัว ล่าไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งจากปีที่แล้วมังคุด ส่วนของเงาะ ก็ออกปริมาณที่น้อยและก็ออก ค่อนข้างที่จะกระจายตัวดีมากเลยในปีนี้นะครับครับผม
ครับ
ครับ
ครับอันนี้คือ 3-4 ตัวหลักๆนะฮะแล้วยังไงต่อฮะเชิญนะเชิญนะ
ใช่ครับ ทีนี้เรามองถึงว่า ในเรื่องของ ราคาในเรื่องของปริมาณเนี่ย ปีนี้เนี่ยเราต้องยอมรับกันนะครับว่าไม่ใช่ปีนี้ในเรื่องของแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าหลักๆของพวกเราเนี่ย เกษตรเนี่ยขึ้นอยู่กับการส่งออกโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย80%เลยเราส่งออกไปที่ประเทศจีน
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ ราคาในเรื่องของปริมาณถ้าเกิดว่ามันมีการผันแปรในเรื่องของการส่งออกนี้มีผลต่อเรื่องราคาเป็นอย่างสูงเลยครับผมครับผม
ครับ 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 อันนี้คือทุเรียนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วเราจะวางแผนยังไงฮะตรงนี้คุณวีรศักดิ์ฮะ เรารู้ปัจจัยแล้วว่าเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้าง1 2 3 4
ครับเราต้องมองใน เป็นส่วนๆไปในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยดูแลเรื่องต้นทาง
อืม ต้นทางอืม
ผลผลิตมันจะมากจะน้อยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดส่งออกนี่มีปริมาณและความต้องการค่อนข้างจะมาก
ครับ
แต่ที่มันเป็นปัญหาก็คือเรื่องของคุณภาพที่ไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราพูดว่ามีปัญหาเรื่องทุเรียนอ่อน
อืม ทุเรียนอ่อนใช่ไหมฮะอืม
ทุเรียนอ่อนทำยังไงจะไม่ให้เกิดทุเรียนอ่อนเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือต้นทางของผลผลิตทำยังไงเราจะได้ผลผลิตที่มีมาตรฐานและก็ตรงกับความต้องการอันนี้เป็นหลักวิชาการล้วนๆเลยนะ
อืมครับ
เราก็มาบริหารจัดการเป็นส่วนๆไป
ครับ
นะครับในส่วนของการบริหาร ผลผลิตต้นทางให้ได้มีคุณภาพเนี่ยในส่วนของกระทรวงเกษตรซึ่งดูแลเรื่องของ ให้การส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้ ผลิตได้มาตรฐานและเขาผ่านการรับรองมาตรฐานที่เราเรียกว่าได้มาตรฐาน GAP อันนี้เป็นต้นทางที่ของกระทรวงเกษตรต้องทำที่สวนก่อนนะครับ
ฮะ ไปที่สวนเลยนะฮะ
ใช่
อืม
ถัดมานะครับในเรื่องของการเก็บเกี่ยว
ครับ
ทำยังไงเราจะเก็บเกี่ยวผลไม้ ที่คุณภาพที่มันเหมาะสม ถ้าเป็นทุเรียนก็คือเก็บเกี่ยวแก่เก็บเกี่ยวแก่
อืม
เรามีมาตรการตั้งแต่การประกาศวันเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมของ ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่
ครับ
ยว่าจะเก็บเกี่ยวช่วงไหน ขณะเดียวกันปุ๊บ พอถึงเวลาตอนที่เก็บเกี่ยวจริงๆก็ต้องมีการตรวจสอบน้ำหนักแห้ง
อืม
ก่อนว่าได้ที่หรือยังถึงจะเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้เป็นส่วนของที่ออกจากต้นทาง
อืม
ในขณะเดียวกันกระบวนการส่งออกจะผ่านการจัดการที่ลงนะครับ
ครับ
ก็จะมีหน่วยงานทางด้านด่านตรวจเพื่อทางกรมวิชาการเกษตรมาสุ่มตรวจว่าทุเรียนก่อนจะขึ้นตู้ก่อนที่จะปิดตู้เนี่ยเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ มีการรับรองใบ
เหมาะสม
GAP หรือเปล่านะครับเป็นขั้นตอนเลย
อ๋ออ๋อ GAP ด้วยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
มี GAP ตั้งแต่ต้นทางเลยจนถึง
อ๋อครับครับครับ
ที่ตรวจปล่อยเลยนะครับอันนี้คือการจัดการในเรื่องของการส่งออกหมายถึงว่าที่เราทำคำนึงถึงการส่งออกเพราะหนึ่งเนี่ยปริมาณที่มันไปเยอะเพราะฉะนั้นมันมีผล
อืม
เราไม่อยากให้มีปัญหาที่ปลายทางนะครับอันกระทรวงเกษตรที่มีการพูดคุยกันว่าตรงนี้เราบริหารจัดการให้อยู่ก่อน
ครับ
นะครับ ในส่วนของผลผลิตที่ ผลผลิตอีกส่วนหนึ่งมันคือผลผลิตที่การส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่ อย่างสมมติยกตัวอย่างที่จันทบุรีเขาก็จะมีเรื่องของการประกาศ
ครับ
มีประกาศมีมาตรการในการตรวจที่แผงจำหน่ายเพื่อป้องกันการจำหน่ายทุเรียนที่ด้อยคุณภาพผลไม้ที่ด้อยคุณภาพแล้วก็มีมาตรการในเชิงของการปกครองมาจับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้
อืม
ผลผลิต ผลไม้ในหลายๆตัวนี้ออกมาในเชิงคุณภาพ
ครับ
พอเราทำได้คุณภาพปุ๊บเนี่ยราคาเนี่ยเอาไว้ที่หลังไว้ก่อนครับผมมั่นใจว่าไม่ต้องคุยเลยเราจะไม่คุยราคา
อ๋อยังไม่ต้องคุยเลยฮะ ครับครับ
นะครับในส่วนของกระทรวงเกษตรเราก็มั่นใจนะครับในส่วนของปลายทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ก็มีมาตรการในเรื่องของการตลาดในเชิงรุกนะครับ ปี 2566 เนี่ยที่ทางกระทรวงพาณิชย์เสนอผ่านคณะกรรมการฟุตบอร์ดในเรื่องของการมาตรการบริหารจัดการผลไม้นะครับมี 22 มาตรการซึ่งผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการในเรื่องของปลายทางนี้ก็จะมีการจัดการ
อืม
ในครบลูปของการจัดการเลยซึ่งทำให้มั่นใจว่าปีนี้ในเรื่องของ ผลไม้ในเรื่องสถานการณ์การราคาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ น่าจะดีน่าจะเอาอยู่นะผมใช้คำว่าเอาอยู่ครับผม
ครับ อืมครับแสดงว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านมาทั้งเรื่องทุเรียนอ่อนอะไรแต่มีอะไรเนี่ยแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายลงไปจนทุกวันนี้แทบจะไม่เหลือแล้วใช่ไหมฮะ
จะบอกว่าอย่างนี้จะบอกว่าไม่เหลือเลยเนี่ยมันก็พูดลำบากเหมือนกัน
นั่นสิแทบจะแทบจะแทบจะ
คือมันมี แทบจะเพราะว่าเราต้องยอมรับกันว่าในกระบวนการผลิตมันมีทั้งคนที่ให้ความร่วมมือและคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ใช่
นะครับมันมีเรื่องมาตรการมีเรื่องราคามีเรื่องของเงินมายั่วยวนใจเหมือนกันนะ
อืม
เรื่องของความเป็นอยู่ของคนที่จะต้องการที่จะได้ราคาที่ดีบางทีมันก็ทำให้ เล็ดลอดการมาตรการเรื่องของการบริหารจัดการออกไป
ครับ ครับ
แต่มั่นใจว่าในปีนี้เราทำ เราไม่ใช่ปีนี้เราทำในเรื่องของมาตรการในการควบคุมตั้งแต่ต้นทางมา 2-3 ปีแล้ว
อืม
พอจนถึงปีนี้เนี่ยคุณภาพค่อนข้างที่จะดีและค่อนข้างที่จะลงตัวในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ระหว่างภาคของเจ้าหน้าที่กับความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรรวมถึง ผู้ประกอบการปลายทางเนี่ยค่อนข้างจะดีซึ่งเราทำให้เรามั่นใจว่า
ครับ
ในเรื่องของการจัดการรวมจะทำให้ส่งผลไปถึงราคาเนี่ย ค่อนข้างที่ยังดีอยู่วันนี้ ถ้าเป็นทุเรียนนี่ยังอยู่ที่100 บาทราคาที่100 บาทต่อกิโล
100 กิโลแหละฮะ
ใช่ครับ100 บาทต่อกิโลก็ยัง
อันนี้คือต้นทางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ
ครับครับ
วันนี้เดือนปลายเดือนเมษาแล้ว
ครับ
ซึ่งทุเรียนก็กำลังจะอยู่ในช่วงพีคเลยนะครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เวลาเขาออเดอร์มาเนี่ยออเดอร์ยังไงครับเดี๋ยวผมใช้ภาษาชาวบ้านคือเขาตกเขียวก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงคุณวีศักดิ์
มีทั้ง
หรือมีหมดเลย
หลายรูปแบบมีทั้งหลายรูปแบบแต่ว่า สำคัญที่ว่าการจัดการที่ต้นทางอย่างที่ผมเรียนนะเรามีมาตรการในเรื่องของว่าหนึ่งเนี่ยคุณต้องมาตรวจก่อนนะ
ฮ่าฮะ อ๋อมาที่นี่เลยคุณเอาคนมาเลยอืม
น้ำหนัก ใช่ส่ง เอาผลผลิตจากในสวนมาตรวจที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดวัดเปอร์เซ็นต์แห้งก่อน
ครับ ครับ
ได้แล้วก็ถึงจะให้ตัดในขณะเดียวกันเนี่ยทั้ง3จังหวัดที่ผมบอกว่า ตราด จันทบุรีระยองเนี่ย
ครับ
ทั้ง3จังหวัดมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนมือตัดด้วย
อืมมือตัดนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าตัดจากสวนใครใครจะเป็นใครเป็นคนตัด
อ๋อครับครับ
มันสามารถที่จะ
recheck ได้เลย
ค่อนข้างที่ recheck และ control ได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพครับ
ฮะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมั่วๆมานี่ยากละ
ครับก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ
มันเสียเขาด้วยนะฮะมันสามารถสืบได้ว่าใครเป็นคนทำถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันเป็นเรื่องของอาชีพของทุกฝ่าย
อืมครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละพอเราทำมาตรฐานเราถึงขนาดนี้แล้วปุ๊บเนี่ย
ใช่
ประเด็นที่เรามองต่อไปจากนี้ไปเนี่ยคุณวีรศักดิ์เรากำลังคิดถึงอะไรอยู่จะต่อยอดยังไงดีฮะจากนี้ไป
ในส่วนของการบริหารจัดการเนี่ยอย่างที่ผมเรียน ขั้นต้นนะครับว่าเรามีการบริหารจัดการในเชิงของข้อมูลค่อนข้างที่จะดี
ครับ
วันนี้กระทรวงเกษตรเรามีข้อมูลในพืชที่เป็นไม้ผลเศรษฐกิจเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ยเราขึงข้อมูลและมีการจัดการ balance ข้อมูลว่าหนึ่งผลผลิตที่ออกมา ในปีนี้ คาดการณ์ว่าจะออก กี่ตัน
ครับ
ไปต่างประเทศกี่ตัน เหลือบริโภคในประเทศกี่ตันส่วนไหนที่จะเข้าโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้จะ ผ่านการทำงานในรูปของคณะกรรมการตั้งแต่ในระดับจังหวัดขึ้นมาถึงระดับประเทศแล้วก็มีกระบวนการที่จะเข้าไปส่งเสริมและประชาสัมพันธ์และแก่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งสามารถ ทำให้ เรื่องของการ control ปริมาณเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นขึ้นครับผม
ครับ ครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำอยู่นะฮะนั่นแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าพูดถึง QC พูดถึงอะไรจะมีอะไรแล้วเนี่ยเกษตรกรเขาเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันควรจะต้องอยู่ในระบบแบบนี้ด้วย
ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับจากการตอบรับในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้ความร่วมมือส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย
ฮะ ครับ
นะครับอย่างดีเราเห็นได้ชัดเจนจาก ในพื้นที่ของตราดจันทบุรีเนี่ย เกษตรกรนำผลผลิตมาตรวจเนี่ยวันละหลายร้อยตัวอย่างเลยที่สำนักงานเกษตรอำเภอของเรา
โอ้เลย
เพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มที่ดีว่า เอาล่ะเรายกตัวอย่างทุเรียนเนี่ยผู้บริโภคนี่น่าจะได้หลังจากนี้นะหลังจากวันที่15
อืม
เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยผู้บริโภคน่าจะได้บริโภค ผลไม้หรือว่าทุเรียนเนี่ยเอาชัดๆเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะเป็นของที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝั่งที่ผู้ส่งออกไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ผู้บริโภคในประเทศนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่เป็นธรรมนะครับราคาที่เป็นธรรมใช่ใช่ครับครับ
อืม ฮะ ที่เป็นธรรม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะไปซื้อทุเรียนเอ๊ะถูกจังเลยนี่มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยก่อนไหมครับแปลกๆไหมพี่กลเนี่ยคุณวีรศักดิ์
อาจจะไม่มีขาย ถูก
<laughs> ไม่เกิดเป็น
จริงๆแล้วมันมีอย่างนี้นะครับจริงๆมันมีอย่างนี้
ยังไงฮะ
ทุเรียนมันมีทุเรียนที่เขาตรวจมาเนี่ย ทุเรียนที่มันไม่ได้คุณภาพที่จะส่งออก
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ทั้งมาตรการในพื้นที่เนี่ยพอมันตรวจแล้วเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เนี่ยเขาจะพ่นสีแดงนะในกรณีที่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
น้ำหนักแห้งไม่ได้พ่นสีแดงไอ้พวกนี้
ลบไม่ได้เลย
หลักๆมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ต้องส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมบางอย่างที่มันใช้ทุเรียนที่มันอ่อนได้พอประมาณแก่ไม่มากแต่ถ้าเกิดว่าปุ๊บเอามาวางตามแผนถ้าเห็น
ครับ อ๋อเข้าใจละ เห็นสีแดงปุ๊บ
สีแดงๆโอ้ท่านก็ไม่ต้องซื้อนะครับอันนั้นอ่ะตรวจไม่ผ่านตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ ครับ
ซื้อมาก็ไม่อร่อยนะครับ
ไม่อร่อยอืม
ใช่อันนี้เราก็
เสียชื่อเปล่า
เราก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในการทำงานในส่วนนี้ในขณะเดียวกันในพี่น้องเกษตรกรถ้าจะซื้อพี่น้องผู้บริโภคที่จะซื้อก็ต้องซื้อในส่วนที่มั่นใจซื้อในส่วนที่มั่นใจได้นะครับ
ครับ อืม อย่างนั้นดีกว่า
ไม่ว่าจะซื้อตามตลาดออนไลน์หรืออะไรเนี่ยตลาดออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็มีนะครับ
ครับ
ที่ ตลาดเกษตรกรออนไลน์เราคลิกเข้ามามีโทรศัพท์พิมพ์คำว่าตลาดเกษตรกรออนไลน์เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับเราก็เลือกหาทุเรียนนะครับมันก็จะมีสวนต่างๆไอ้พวกนี้จากชาวสวนโดยตรงเลยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะว่าที่คัดเข้ามา
ครับ ได้ครับ
อยู่ในพื้นที่ของตลาดออนไลน์นี่หมายถึงว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเข้าไปกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณวีรศักดิ์บุญเชิญนะครับผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับปิดท้ายกันถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับผม
by GSB ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ มีวงเงินจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือ 100,000 บาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน8ปีด้วยกัน เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมสถานีเตาปูนไปสิ้นสุดบริเวณครุในด้วยทางวิ่ง